ครับเรามองดูข้างนอกนะครับมองดูข้างนอกนะครับ มองเห็นได้ชัดไหมมีอะไรบังบ้างไหมบ้านเลขที่ บ้านเลขที่บังไหม อ่าก็คงคงใช้ได้เนาะ ครับ ครับดูบ้านเลขที่นะครับบ้านเลขที่สี่ห้าเก้าห้านะครับทับหกสี่ครับ
เดี๋ยวแอดจะพาไปดูนะครับ
ครับหลังจากบวงสรวงเสร็จทำพิธีเสร็จนะครับปู่จ้ำว่า
รู้สึกว่าจะมีบ้านเลขที่ด้วยนะครับ บ้านเลขที่ของ ปู่ผ้าขาวนะครับที่อัญเชิญมาประดิษฐานในวันนี้นะครับเดี๋ยว
จะมีอะไรฝากนะครับจาก ท่านที่มาร่วมนะครับจากท่านที่มาร่วม
ทะเบียนรถเราก็ได้ดูกันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบ้านเลขที่ของ
เผื่อโชคดีนะครับ
ปู่ผ้าขาวนะครับ
ครับสำหรับรูปเหมือนปู่จีนปู่ขาวผ้าขาวเนี่ยนะครับปู่ผ้าขาวนะครับ
นี่ครับน่าจะเป็นตัวเลข นำโชคนะครับตัวเลขมงคลนะครับ
นะครับชื่อของท่านคือปู่ผ้าขาวนะครับ ได้รับความร่วมมือจาก ยูทูบ จาก เอฟ ซี ต่างๆพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ช่วยสนับสนุนงบประมาณนะครับ ในการปั้นรูปเหมือนรูปเหมือนมาใน วันนี้นะครับ
ครับอยู่ไกลหน่อยนะครับ
ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ
อา อาจจะดูไม่ชัดเจนนะครับบ้านเลขที่ สี่เก้าห้า
ครับเดินทางมาถึงเมื่อวานนี้ภาคบ่ายนะครับ
ทับ หกสี่ สี่เก้าห้าทับหกสี่นะครับ
วันนี้ก็เลยมา ประดิษฐาน
แต่แอดเห็นตัวเลขอีกที่หนึ่งนะครับอยู่ตรง
อยู่ที่นี่นะครับมามาประดิษฐานอยู่ที่นี่นะครับ
อยู่ตรงนี้นะครับน่าจะเป็นตัวเลขเหมือนกัน มัน ไม่ค่อยชัดเนาะ
ครับล็อกล็อกอยู่ครับ รอพระคุณเจ้าครับ พระคุณเจ้าจักหน่อย
ครับก็คงมีพระคุณเจ้านะครับพระคุณเจ้า มาร่วมทำพิธีนะครับรดน้ำ นะครับเพื่อประดิษฐานเพื่อเป็นสิริมงคล
บ้านเลขที่นะครับสี่เก้าห้าทับหกสี่นะครับ
แก่ผู้ที่มานะครับ และสถานที่นะครับ
บ้านเลขที่ใหม่นะครับซึ่ง
ครับท่านใดมาถึงแล้วครับ
นำ รูปเหมือนของปู่พระขาวนะครับมาประดิษฐานนะครับ
ถือผ้าดอกไม้ถูกเทียนนะครับ
ต่อจากนี้ไปก็คงจะเป็นพิธีบวงสรวงนะครับ
เอาปูจากก่อน
ก็เรารอดูไปด้วยกันนะครับว่าจะมีพิธีการยังไง
ก็จะเป็นที่นะครับเตรียมสถานที่ด้วยนะครับ
ต่อไปนะครับรอดูไปด้วยกันนะครับ
ครับก็ อุปกรณ์อะไรที่จำเป็นนะครับก็ให้จัดหานะครับจัดหาความพร้อมนะครับ
บ้านเลขที่ ปู่ผ้าขาวนะครับ สี่เก้าห้าทับหกสี่
ครับ เออ
สี่เก้าห้าทับหกสี่ เดี๋ยวดูอีกทีเนาะ
กับพิธีย่าก็
เมื่อสักครู่แอดไม่ได้ถอดรองเท้าครับเดี๋ยวถอดรองเท้าเดี๋ยวจะได้เข้าไป
คงจะแล้วนะครับพิธีย่า
ถ่ายใกล้ๆเนาะ
คงที่ศาลานะครับศาลาการประเรียนนะครับ เพื่อจะมาประกอบพิธี ทางศาสนานะครับ
ใกล้ๆนะครับ สี่เก้าห้าหกสี่นะครับ
ท่านใด บูชาดอกไม้ธูปเทียนกันเชิญเลยครับเด้อ ครับทาง
หอ
ผู้จำเป็นอนุญาตนะครับทยอย
ชีขาว ก็ใช่ว่าเล่าเลยเนาะ
บูชาเลยครับ
อันนี้มันเลขยังนี่
อันนี้เป็นเลขของไอ้
มันเลขเลขยังนี่นี่
ไม่ไอ้เล็ก
<laughs>
แต่ว่าเลขวันที่นี่คือตัวทีครับ ครับ
เอาเบิดแล้วว่าแต่มีเลข
ท่านผู้ชม พิจารณาดูนะครับ เลข
ครับบ้านเลขที่สี่เก้าห้าทับหกสี่ครับ
สี่เก้าห้าทับหกสี่
ปู่ผ้าขาว
บ้านเลขที่ปู่ผ้าขาว
เพราะว่าเพิ่นเอาเป็นหยังเอา คือว่า ปูปลาขาวเพราะว่าคือเก่าคือเดิมของเพิ่นครับเป็นประวัติเพิ่นเป็นมาจากครับเขาเอิ้นว่า ปูปลาขาวปูปลาขาวเนาะเนาะอาจารย์เนาะเป็นว่าอย่างนั้น
ครับก็
เอาเลย มันเป็นประวัติที่มา
เป็นปู่ผ้าขาวนั่นแหละครับ
ครับผ้าขาว เป็นอย่างผมชื่อว่าปูปลา เป็นเรื่องปูชีปลาขาวนะครับประวัติเป็นมาจังซั่น
ครับ